มาสาธิตการเล่นเกม Sound Jewel ในชุมชน Game for All บนระบบ Android และ iOS นะครับ เวอร์ชันแรกที่เราออกไปเราบอกว่าเล่นได้เฉพาะบนคอมพิวเตอร์ผ่าน เอ็น วี ดี เอ เท่านั้น แต่จอก็อืดๆ แต่ เอ็น วี ดี เอ เนี่ยสมบูรณ์สุดเลย แต่ก็ได้ ขอความช่วยเหลือพี่โจ้เมืองนนท์นะครับ ช่วยแก้ไขโค้ดให้จนตอนนี้ สามารถที่จะทำให้เล่นบน iOS แล้วก็ Android ได้ดียิ่งขึ้น แต่ถ้าจะเล่นบน iOS Android เนี่ยเน้นการปัดซ้ายปัด Android เนี่ยปัดซ้ายปัดขวาเยอะนิดนึง แล้วก็ double tap double tap อะไรเงี้ยมัน ไม่เหมือนการเล่นบนคอมที่เราจะใช้แป้นพิมพ์ลัดโดยการกดลูกศรขึ้นลงซ้ายขวา Enter Space Bar ได้ แต่ว่าพี่โจเมืองนนท์ก็ปรับโค้ดให้ จนเรามีข้อแนะนำว่าถ้าใครอยากที่จะเล่นตัวเกมนี้ให้สนุกนะครับ บนระบบปฏิบัติการ Android แล้วก็ระบบปฏิบัติการ iOS เนี่ย แนะนำว่าต่อ แป้นพิมพ์ภายนอกนะครับผม คุณจะใช้ในส่วนของอตัวตัวแปลง C เป็น A ปกติแล้วคีย์บอร์ดปกติมาต่อ ไม่ว่าจะเป็นบนทั้ง iPhone แล้วก็ Android กรณีมี Type C เนาะ ส่วนถ้าใครมีคีย์บอร์ดบลูทูธอยู่แล้วต่อคีย์บอร์ดบลูทูธและใช้งานตามปกติเลย เดี๋ยวผมขอลองบนระบบปฏิบัติการ Android ก่อนนะ ก็คือเกม
Games for All
หาเกม for All ให้เจอตอนเนี้ยผมใช้แบบคีย์บอร์ดล้วนเลยนะ ถ้าเป็นบน Android เนี่ยคุณก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าที่ ลิงก์ที่เราคุณได้ไปออย่างเช่นตอนนี้ถ้าผมมาแนะนำการใช้คีย์บอร์ดด้วย ผมอยากจะ double tap ก็ alternate ค้างไว้แล้ว enter เนี่ย
Chrome ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Chrome Games for All
ได้เรียนรู้เรื่องของการใช้คีย์บอร์ดไปด้วยเนาะแล้ววิธีการปัดขวา ถ้าตรงนี้คุณสามารถปัดหนึ่งหนึ่งนิ้วปัดขวาปัดขวาได้ แต่ถ้าบน เมื่อคุณใช้แป้นคีย์บอร์ดต่อนะครับ เราใช้ alternate ลูกศรขวาหรือ alternate ลูกศรซ้ายในการปัดซ้ายหรือปัดขวา alternate ลูกศรขวา
โลโก้โลโก้กรุณาที่หมวดหมวดเกตเกตเกต
เนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเร็วนะ
เกตแพนด้าน้อยผจญภัยหมวดอา
อ่า
เกมไทยเพลงเจ็ดวีหมวดเกมทับเกตซับเกมไทยเลขไมมาสุ่มตามใจเพลงมาเกมไทยเลขไมมาน้อยปุ่ม
เนี่ยครับใกล้ละ ใกล้ละอ่าเลยเลยเลย อันเนี้ยเราก็ต้อง alternate ลูกศรซ้าย
Sound Jewel ปุ่ม
อ่าอันนี้ผมไปเร็วหน่อยนะครับ เพื่อจะได้มาหาตัวเกม Sound Jewel อันนี้เดี๋ยวจะสาธิตบน iOS ด้วยนะครับ iOS จะต้องมีstep มากกว่าด้วยอ่าเราก็กด alternate ค้างไว้แล้ว enter เพื่อ double tap ครับ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ศูนย์เปอร์เซ็นต์
หรือในจังหวะนี้ใครอยากที่จะปัดซ้ายปัดขวาหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปกติบนหน้าจอก็ทำได้ตามปกติพอเข้ามาแล้วนะครับก็อ่า alternate ลูกศรขวาหรือหนึ่งนิ้วปัดขวาไปหา
ไม่มีค่าเริ่มต้นถัดไป
อ่าเดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ผมทำไมไม่มีค่าเริ่ม
เปิดหน้าแรกการเชื่อมต่อท้าครับแท็บมาดูเจ็ดแท็บกำหนดค่าและควบคุม
อ่า
Sound กลับเมนูหลัก Sound Jewel ยินดีต้อน ห้า x ห้า หก x หกปุ่ม
อ่าเราก็จะเล่น ห้า เอ็กซ์ ห้า หรือ หก เอ็กซ์ หก เนี่ยครับเนี่ย
ห้ายินดี Sound Jewel ส่วนหัวหนึ่ง
อันนี้คือชื่อเกม Sound Jewel
ยินดีต้อนรับพิชิตสิบด่านเพื่อเป็นสุดยอดนักเรียนเพชรด่านสูงขึ้นเวลาลดลงกดลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาเพื่อเลื่อนตำแหน่ง
อ่า
Enter หรือ Space เพื่อกดเลือกและกดสลับในระหว่างเกมเริ่มเลือกโหมดสำหรับเล่นได้ทันที
เนี่ยครับเป็นรายละเอียดของเกมเล่นได้เหมือนกันทั้งระบบ Windows คุณเล่นผ่าน Edge ผ่าน Chrome ได้เหมือนกัน แล้วพอมาเล่นผ่าน Android เนี่ยแนะนำต่อคีย์บอร์ดบลูทูธนิดนึงกรณีคนที่มีนะครับ
ห้า x ห้าปุ่ม
เนี่ย
หก x หกปุ่ม
เนี่ยหก เอ็กซ์ หก อย่างเช่นอ่าพอผมเจอ หก เอ็กซ์ หก แล้วผมก็หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งบนหน้าจอ หรือ Alternate Enter เพื่อเข้าไป
สาวแดงแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง
อ่าเขาจะมาโฟกัสอยู่ที่นี่ let's go แล้ว
น้ำเงินแดงแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง
นะ เราก็ใช้แค่ลูกศรซ้ายขวาขึ้นลงเหมือนในควบคุมในตารางเลยอ่าเนี่ยแดง
แดงแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง
แถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่งถ้าลูกศรขวาก็ต้องเป็นแถวหนึ่งคอลัมน์สอง
น้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์สอง
เนี่ย
น้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์สาม
นี่แดงน้ำเงินน้ำเงินแสดงว่าอืม
เขียวแถวหนึ่งคอลัมน์สี่
โอ้โอ้อันเนี้ย
เขียวแถวหนึ่งคอลัมน์ห้าน้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์หก
เนี่ย โอ้มันไม่ติดกับแดงน้ำเงินน้ำเงินเขียวเขียวน้ำเงินมันเราสามารถที่จะสลับตัวที่อยู่สีติดกันได้เท่านั้นนะครับอย่างเช่นถ้าตัวนี้
เขียวเขียวน้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์เขียวเขียวแถวหนึ่งคอลัมน์ห้า
นะผม เขียวเขียวแต่ถ้าผมเลื่อนลูกศรมาทางซ้าย
เขียวแถวหนึ่งคอลัมน์สี่ น้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์สาม
อ่าเป็นน้ำเงินถ้าใต้น้ำเงินเป็นเขียวเนี่ยเราก็แค่สลับครับลองลองกดลูกศรลงก่อน
น้ำเงินแถวสองคอลัมน์สาม
อ้าวไม่ใช่อีกนี่
น้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์สาม
น้ำเงินอยู่ตัวน้ำเงินอยู่แถวหนึ่ง คอลัมน์สามเลื่อนลูกศรลงมา
น้ำเงินแถวสองคอลัมน์สาม
อุ้ยใกล้หมดเวลาแล้ว
แดงแถวสามคอลัมน์น้ำเงินแถวสี่คอลัมน์สาม
นะ นี่นี่ เราเราสลับน้ำเงินกับแดงเลื่อนขึ้นมาที่แดงแล้วกด
แดงแถวสามคอลัมน์สาม
enter ที่แดงซ้ำอีกที
น้ำเงินสาวน้ำเงิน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 สาวจูเอลมุมมองเว็บ
นี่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  พอดีผมปรับการลดลดเสียงนะครับทำให้อ่าซาว
น้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง ด่านที่สองเริ่มแล้วเป้าหมายคะแนนสามร้อยคะแนนเวลาห้าสิบเจ็ดวินาที
เบานิดนึง คือเราจะอ่าเราจะต้องใช้ การเรียนรู้ถ้าใครเคยใช้ Excel หรือ Google Sheet เนี่ยการขึ้นลงซ้ายขวาจะเป็นไปที่แถวและคอลัมน์นะครับผมมันจะทำให้เราไปยังการเรียกเลือกสีได้ง่ายเรามีตารางห้าคูณห้าให้เล่นกับหกคูณหกให้เล่น
แดงแถวหนึ่งคอลัมน์น้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง
เนี่ย น้ำเงินคือแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง
แดงแถวหนึ่งคอลัมน์สอง
แต่ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเราจะเริ่มไม่ต้องนั่งฟังแถวและคอลัมน์แล้วนะ
เขียวแถวหนึ่งคอแดงน้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง
เนี่ย นะผมเอาอยู่ที่น้ำเงินแล้วผมลูกศรลงก็เป็นแถวสอง
เหลืองแถวสองคอลัมน์หนึ่ง
อ้าวเหลืองลูกศรลง
เขียวแถวสามคอลัมน์หนึ่งเหลืองแถวสี่คอลัมน์หนึ่ง
เขียว เหลืองอ้าวเนี่ยมันมี
เขียวเหลืองแถวสองคอลัมน์หนึ่ง
เหลืองอยู่แถวสองกับเหลืองอยู่แถวสี่ถ้า
เขียวแถวสามคอลัมน์หนึ่ง
เนี่ยแถวสามเนี่ยมันเขียวมันขั้นอยู่ถ้าขวามือของเขียวลูกศรขวา
น้ำเงินแถวสามคอลัมน์สอง
อ้าวไม่ได้อย่างเงี้ยไม่มีไม่มีให้สลับ
เขียวแถวสามคอลัมน์น้ำเงินแถวเขียวแดงแถวขีดแดงแถวเขียวแถวสามคอลัมน์ห้าน้ำเงินแถวสามคอลัมน์หก
เนี่ย น้ำเงินเขียวเนี่ย อ่ะ อันนี้อันนี้คือการสาธิตอันนี้ถ้าหมดเวลา อุ้ย
สาวจูเอลมุมมองเว็บ
แพ้ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแพ้เลยนะครับผมอืมอ่าอันนี้ก็เราก็สามารถที่จะ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตก่อน ปึ๊บ
กลับไปกลับกลับไปเลือกโหมดใหม่
นี่ครับกลับไปเลือกโหมดอ๋อตรงนี้ทำไมอ๋อต้องใช้ alternate ลูกศรลืมไปตรงเนี้ย
เล่นใหม่อีกครั้งกลับไปเลือกโหมดเล่นใหม่อีกกลับไปเลือกเล่นใหม่อีกกลับไปเลือกโหมดใหม่ปุ่ม
เนี่ย อ่าตรงนี้เพราะว่าเราใช้ถ้าเราใช้คีย์บอร์ดการปัดซ้ายปัดขวาต้อง alternate แล้วกับลูกศรซ้าย
เล่นใหม่อีกครั้งปุ่มกลับไปเลือกโหมดใหม่ปุ่ม
ลูกศรขวา เนี่ยกลับไปเลือกโหมดใหม่หรือเล่นใหม่อีกครั้งอันนี้คือเล่นบนระบบปฏิบัติการ Android นะครับแต่เดี๋ยวผมจะลองสาธิตเล่นแบบที่ถ้าอ่าถอดถอดอ่าตอนนี้ผมไม่เชื่อมไม่เชื่อมแป้นพิมพ์แล้วนะครับจะเล่นบนหน้าจอเอาเลย
กลับ เล่นใหม่อีกครั้งปุ่มหน้าต่างโครมจะลองอีกรอบเล่นใหม่อีกครั้งปุ่มจะลองอีกรอบเล่นใหม่อีกครั้งปุ่ม
อ่าเล่นใหม่ นะ อันนี้ผมปัดซ้ายปัดขวาแล้วนะครับ เล่นใหม่อีกครั้งหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
น้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง
เนี่ย ตรงเนี้ย เราจะต้องใช้การปัดขวา
แดงแถวหนึ่งเขียวแถวหนึ่งแดงน้ำเงินแถวแดงแถวเขียว
เนี่ย เนี่ย น้ำเงินแดงเขียวน้ำเงิน
น้ำเงินแถวหนึ่งแดงแถวหนึ่งคอลัมน์ห้า
แดง แต่ว่ามันจะมันจะต้องปัดขวาไปเรื่อยๆ คือมันปัดขึ้นปัดลงไม่ได้สำหรับในส่วนของตรงนี้นะครับ แต่ถ้าใครถนัดในการลูบอ่า อย่างเงี้ย
น้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง
แถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง คุณลูบนิ้วลงมาเหมือนเวลาเรากดแป้น keypad เหมือนแป้นโทรศัพท์
น้ำเงินแถวสองคอลัมน์หนึ่ง
เนี่ย นะแถวสองแล้วน้ำเงินน้ำเงิน ลูกศรลงมาอีก
แดงแถวสามคอลัมน์หนึ่ง
<laughs> ไม่ใช่ครับ ลูบลูบนิ้วลงมา
น้ำเงินแถวสี่คอลัมน์หนึ่ง
นี่ไง น้ำเงินกับ
แดงแถวสามคอลัมน์หนึ่ง
เนี่ย เนี่ย แดง แดงเนี่ยสลับกับน้ำเงิน ถ้าผมหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่แดง
แดงแถวสามคอลัมน์หนึ่ง
แล้วก็ลูบนิ้วมาหาน้ำเงินที่แถวสี่แล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
น้ำเงินแถวสี่คอลัมน์หนึ่ง แดงแดงแถวสี่คอลัมน์หนึ่ง
นี่ได้แล้ว เห็นป่ะ อย่างนี้ก็เล่นแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาต
แอปพลิเค
ถ้าเป็นระบบปฏิบัติการ
ชัน
iOS อันเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จำเป็นจะต้องเสียบในส่วนของแป้นพิมพ์เท่านั้นนะครับ อ่ะ อันนั้น โอ้ อันนั้นจะตายแล้ว ถ้าเป็นระบบปฏิบัติการ iOS จำเป็นต้องเสียบแป้นพิมพ์หรือต่อแป้นพิมพ์บลูทูธเท่านั้น อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตต่อแป้นพิมพ์บลูทูธนะครับ อ่ะ
เก้านาฬิกายี่สิบหกนาที
แล้วก็เข้า
โฟลเดอร์ชาพินสามแอปรายการใหม่สามร้อยสิบโทรศัพท์หน้าที่หนึ่งจากเจ็ดหน้าที่สองจากหน้าที่สาม
เข้าในส่วนของ อา
คิดหาแสดงตัว่อย่างเกม Games for All หมดข้าม Games for All
อ่า
แต่สองครั้งเพื่อ
Game for All เข้ามาใน Game for All เหมือนกัน
ช่องป้อนข้อความโลโก้ Games for หมวดนิยายปฏิสัมพันธ์หน้าที่สองจากหน้าที่สามจากหน้าที่สี่จากหน้าที่ห้าจากหกหน้าที่หกจากหก
แล้วก็ไปหา เกมใหม่เกมล่าสุดของเราก็คือ
เกมเลขยี่สิบปุ่มเกม เอ็กซ์ โอ ปุ่มมาเป่ายิงฉุบกันเกมไทยเลข
อ่า
Sound Jewel ปุ่ม
Sound Jewel เหมือนกันนะครับ อันนี้บนระบบ iOS นะครับผม อ่า ผมหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเคาะเข้าไป
ล็อกเมนูหลัก
เสร็จแล้วเหมือนกันครับ แล้วก็
Sound Jewel หัวข้อระดับที่หนึ่ง
Sound Jewel
ยินดีต้อนรับพิชิตสิบด่านเพื่อเป็นสุดยอดนักเรียนเพชรด่านสูงขึ้นเวลาลดลง
เนี่ย
กดลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาเพื่อเลื่อนตำแหน่ง Enter หรือ Space เพื่อกดเลือกและกดสลับในระหว่างเกมเริ่ม
เนี่ยดูสิ ระบบ iOS กับ Android เนี่ย ทั้งๆที่เราก็เขียนเหมือนกัน แต่เขาอ่าน เอ่อ VoiceOver อ่านเป็นสองบรรทัด Talkback อ่านเป็นบรรทัดเดียวเนี่ย คนทำเกมอย่างผมก็ปวดหัวเหมือนกันนะ
เลือกโหมดสำหรับเล่นได้ทันที
เนี่ย
ห้า เอ็กซ์ ห้า ปุ่ม
อ่า ห้า เอ็กซ์ ห้า
หก เอ็กซ์ หกปุ่ม
หกเอ็กซ์ หก อ่า คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีกันนะครับ อย่าลืมต่อคีย์บอร์ดบลูทูธให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเมื่อเราหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งที่ หก เอ็กซ์ หก
ด่านที่
ให้คุณปรับมาอยู่ในโหมด Quick Nav Off ครับผม หรือโหมดการนำทางปิดใช่ไหม คือลูกศรซ้ายกับขวาพร้อมกัน เอานี้ต้องใช้แป้นพิมพ์บลูทูธนะครับ ลูกศรซ้ายขวาพร้อมกัน เนี่ยครับ จังปุ๊กเสร็จแล้ว
เขียวแถวหนึ่งคอลัมน์สองเขียวแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง
เนี่ย เขียว เนี่ยเราสามารถ
แดงแถวสองคอลัมน์หนึ่ง
เลื่อนลงมาที่แถวสอง เลื่อนลงไปที่
แดงแถวสามคอลัมน์หนึ่งแดงแถวสองเขียวแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง
แถวสามเนี่ย อ่าอย่างเช่นผมเลื่อนขึ้นมาที่แถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่งเป็นเขียว เลื่อนศรขวา เขียวขวา
เขียวแถวหนึ่งคอลัมน์สอง น้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์สาม
น่ะน้ำเงินถ้าขวาอีกทีเป็นเขียว เราจะเขียวเขียว แล้วก็
แดงแถวหนึ่งคอลัมน์สี่น้ำเงินแดงแถวสองคอลัมน์น้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์สามแดงเขียวแถวสองคอเขียวแถวสองคอลัมน์เขียวแถวหนึ่งคอลัมน์แดงน้ำเงินเขียวเขียวแถวหนึ่งแดงแถวแดงแถวสามน้ำเงินแดงแถวห้าคอลัมน์หนึ่งน้ำเงินแดงแดงเขียวแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่งแดงแถวสองคอลัมน์หนึ่ง
อ้าวไม่ใช่อีก อ้าว เดี๋ยว อ้าว เดี๋ยวนะครับหาก่อน อ้าวเอานี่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  แดงอยู่แถวสอง
แดงแถวสามคอลัมน์หนึ่ง
แดงแถวสาม คอลัมน์หนึ่งเหมือนกัน
น้ำเงินแถวสี่คอลัมน์หนึ่ง
และน้ำเงินแถวสี่
แดงแถวห้าคอลัมน์หนึ่ง
แดงแถวห้าเนี่ย ถ้าเราขยับแดงขึ้นไปแทนแถวสี่ เรากด enter ที่ เนี่ย
น้ำเงินแถวสี่คอลัมน์หนึ่ง
แล้วเลื่อนขึ้นมาที่น้ำเงินแล้วกด enter มันจะสลับกันและทำให้แดงครบสามอัน
เขียวแถวสี่คอลัมน์หนึ่
เนี่ย เหมือนกันครับ ถ้าเราเล่น เอ่อ เล่นแล้ว แพ้ เล่นแล้วแพ้นะครับ ด่านนี้ จะกลับไปใช้โหมดปกติ อย่าลืม Quick Nap On ออกมาสำหรับคนใช้ iPhone นะครับ ลูกศรซ้ายและขวา เนี่ย แล้วก็
กลับไปเลือกโหมดใหม่ปุ่ม
เลือกศรซ้ายขวาเนี่ย
เล่นใหม่อีกครั้งกลับไปเลือกโหมดย้อนกลับปุ่มกลับไปเลือกโหมดใหม่
คือพูดง่ายๆในระหว่างที่ เกมมีการดำเนินไป คุณจะต้องอยู่ในโหมด Quick Nap Off Quick Nap On กับ Quick Nap Off คนที่ใช้แป้นพิมพ์บลูทูธเนี่ยคงจะคุ้นเคยกันดีครับ เวลาเราอยากจะพิมพ์อะไรนะครับ เราจะใช้ Quick Nap Off แต่ถ้าเราอยากที่จะกลับมาใช้โหมดของ Voice Over ตามปกติปัดซ้ายปัดขวาได้ปกติก็ Quick Nap On ก็คือการใช้ลูกศรซ้ายขวาพร้อมกันนะครับผมเลือกการสลับโหมด คือในระหว่างที่เรากำลังเรียงสีให้ Quick Nap Off แต่ถ้าเราจะกลับไป เล่นใหม่หรือเลือกโหมดใหม่อะไรเงี้ยต้อง Quick Nap Nap กลับมา on นะครับ แล้วเวลาเล่นเสร็จก็อย่าลืมที่จะกดให้มันเป็น Quick Nap On นะครับผม อ่าอ่าก็ลองนำไปศึกเนี่ยถ้า Quick Nap On แล้ว
เล่นใหม่อีกกลับไปเลือกโหมดใหม่ปุ่ม
จะสามารถกดแบบนี้ได้ ก็แต่ถ้าบน iOS เนี่ยเหมือนกันครับ ต้องอาศัยการลูบอย่างเดียวเลยนะครับ ถึงจะกดเล่นได้ แต่ผมแนะนำว่าใครที่จะเล่นเกมนี้บนระบบ iOS กับ Android ต่อแป้นพิมพ์ Bluetooth หรือแป้นพิมพ์ภายนอกอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย แล้วก็ควบคุมการเล่นด้วยการกดลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาเพื่อเป็นการเลื่อนที่กด Enter หรือ Space Bar เพื่อเลือกกด Enter อีกทีที่สีที่อยู่ติดกันบนล่างซ้ายขวาเพื่อเป็นการสลับสีกัน ก็จะทำให้คุณสามารถที่จะ เล่นเกม Sound Jewels บนระบบ iOS และ Android ให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวผมเล่นอีกทีนึงนะ
ย้อนกลับกลับไปเลือกโหมดใหม่เล่นใหม่อีกครั้งปุ่ม
เล่นใหม่อีกครั้งผมก็กด ลูกศรขึ้นลงพร้อมกันปุ๊บ
ด่านที่
แล้วคราวนี้กดลูกศรซ้ายขวาเพื่อปรับมา Quick Nap Off แล้ว
เขียวแถวน้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง
น้ำน้ำเงินเขียวเขียวแดงอ่านี่ไงเขียวเนี่ย
เขียวแถวหนึ่งคอเขียวแถวหนึ่งคอลัมน์สามแดงแถวหนึ่งเขียวแถวหนึ่งคอลัมน์ห้า แดงเขียวเขียวแถวหนึ่งคอลัมน์สองเขียวแถวหนึ่งคอลัมน์แดงแถวหนึ่งคอลัมน์สี่เขียวแถวหนึ่งคอลัมน์ห้า
เขียวเขียว แดงเขียว อ่าแสดงว่าถ้าเราเอาแดงสลับกับเขียวเรากด Enter ที่เขียวก่อนแล้วเลื่อนซ้ายมาที่แดง
แดงแถวหนึ่งคอลัมน์สี่
เพื่อเอาแดงสลับกับเขียวทำให้เขียวติดกันสามอัน
แดงน้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์สี่
นี่ นี่ เห็นว่าได้เลยแถมมีคอมโบด้วย
เขียวแถวหนึ่งคอแดงน้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง
เนี่ย อ่าเราก็สามารถที่จะกดลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาเพราะมันจะจะเป็นตารางแบบหกคูณหกหรือห้าคูณห้าคือแถวละห้าแนวตั้งห้าแนวนอนห้านะครับเนี่ย
แดงแถวสองน้ำเงินแถวหนึ่งแดงน้ำเงินแถวสามคอลัมน์แดงแถวเขียวแถวสองคอลัมน์แดงแถวหนึ่งคอลัมน์สองน้ำเงินแถวหนึ่งแดงแถวสองคอลัมน์เขียวแดงแถวสองคอลัมน์เขียวแดงแถวหนึ่งคอลัมน์สองน้ำเงินแดงแถวสองคอลัมน์หนึ่ง
น้ำ เนี่ย อ่า อ่านี่ เนี่ยแถวสองเนี่ยแดงอยู่แถวสองเนี่ย
เขียวแดงแถวสองคอลัมน์หนึ่ง
แถวสองคอลัมน์หนึ่งแล้วขั้นด้วย
เขียวแถวสองคอลัมน์สอง
เนี่ยเขียวขั้นอยู่
แดงแถวสองคอลัมน์สาม
นี่แล้วแดงแต่ว่าเมื่อกี้ผมไปดูเหนือเขียวนะครับมันเป็นแดง
เขียวแถวสองคอลัมน์สองแดงแถวหนึ่งคอลัมน์สอง
เนี่ย เราก็เลื่อนมาที่แดงอยู่ที่แถวที่หนึ่งคอลัมน์สองเนี่ย enter ปุ๊บเลื่อนลงมาที่เขียวแล้ว enter
เขียวแถวสองคอลัมน์สอง เขียวแถวสองคอลัมน์สอง
เนี่ย ก็จะต่อเออแพ้เลย นะครับอ้าวเดี๋ยวนะครับอ้าวอ๋อ พอเมื่อกี้เราได้โบนัสเวลาไปมันเลยนั่นไปนะครับลองนำไปศึกษาและเล่นกันดูนะครับว่า คุณจะเข้าใจวิธีการเล่นไหมหรือโทรมาปรึกษาว่าเอ๊ะมันเล่นยังไงเพิ่มเติมกันได้ผ่านบริการหมอคอมนะครับเปิดในตอนเช้า สิบโมงถึงเที่ยงจันทร์ถึงศุกร์นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ